ชื่อเอิร์ธนะคะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีค่ะ เอิร์ธมีปัญหาในเรื่องของข้อเข่าอักเสบนะคะ มีอาการปวดเข่าและเป็นมานานแล้วนะคะ เอิร์ธนะคะ วันนี้นะคะเอิร์ธจะอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เพราะเอิร์ธทานตัวนี้แล้วเห็นผลนะคะ ตัวนี้เรียกว่าวีนูค่ะ ทำไมเอิร์ธถึงเลือกทานตัวนี้นะคะ เพราะว่าในวีนูตัวนี้นะคะ เป็นอันดับแรกที่เราดูก็คือเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญก็คือมันมีขมิ้นชันและขิงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลย เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของลดการอักเสบของข้อต่อกระดูกทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมือนะคะ ข้อเข่าหรือว่าข้อเท้านะคะ หรือแม้กระทั่งปวดหลังล้าวลงขานะคะ เกาต์รูมาตอยด์นะคะ วีนูช่วยได้หมดเลย และที่สำคัญค่ะที่ตัดสินใจทานตัวนี้ก็คือว่านวัตกรรมที่เขาใช้นะคะ เป็นนวัตกรรมไลโปโซม ซึ่งสามารถดูดซึมทั้งหมดนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันดีกว่าการทานยานะคะ ทานยานี่ดูดซึมได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่งการฉีดยาแค่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้นะคะ เจ็ดวันรู้เรื่องเลยค่ะ ทานไปนะคะ เอิร์ธตอนนี้ทานมาสองเนี่ยเริ่มขวดที่สองนะคะ หมดไปแล้วหนึ่งขวดนะคะ ปัจจุบันนี้นะ อาการปวดเข่านะคะ ลดลงมากเลยนะคะ จากที่เป็นมาหลายปีนะคะ แล้วก็เสียงดังในข้อเข่าก็ลดลงด้วยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะอยากฝากบอกเพื่อนๆไว้นะคะ นอกจากในเรื่องของกระดูกแล้วนะคะ ยังช่วยลดการอักเสบภายในนะคะ ถ้าเรามีแผลภายนอกซึ่งเป็นแผลเรื้อรังไม่หายนะคะ สะเก็ดเงินอะไรพวกนี้นะคะ สามารถที่จะทานเข้าไปนะคะ ช่วยสร้างภูมิในร่างกาย แล้วมันทำให้อะค่ะ จากภายในสู่ภายนอกทำให้แผลนะคะ แห้งเร็วด้วยนะคะ ฝากไว้นะคะ วีนูตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆปวดทรมานนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ต้นทุนในการดูแลค่ะ ถูกกว่าการรักษาแน่นอนนะคะ ฝากไว้นะคะ วีนูค่ะ